สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องเลขเด็ดกันนะคะเพื่อนๆ เลขเด็ดของงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะวันนี้ก็จะเป็นเลขเด็ดชุด 12 ตัวนะคะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ มีเลขอะไรบ้างมารับชมรับฟังเรื่องตัวเลขไปด้วยกันเลยค่ะ ก็จะมี 08 11 21 32 34 44 54 94 59 66 67 และ 85 ค่ะ ทวนอีกรอบนะคะ ชุด 12 ตัวแนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ 08 11 21 32 34 44 54 94 59 66 67 และ 85 ค่ะเลขเด็ดชุด 12 ตัวค่ะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 งวด 16 เมษายน 2564 ค่ะชุด 12 ตัวของเรามีเลข 4 อยู่หลายตัวเลยค่ะ จะอะไร4ก็ไม่รู้นะคะงวดนี้ มีความน่าจะ เป็นไปได้มากเหมือนกันนะคะ ว่าเลขท้ายรางวัลที่1ของเราน่าจะมี4ค่ะงวดท้ายงวดนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ และที่สำคัญก็มีเลขเบิ้ลด้วยนะคะมา3ตัวเลย มีความน่าจะเป็นไปได้มากเหมือนกันนะคะ มี11 44 66แล้วที่สำคัญเลขเด็ด ชุด12ตัวของเราเป็นเลขตัวเดียวกันกับชุด6ตัวด้วยค่ะ มีเลขเดียวกัน4ตัวเลยค่ะ มี21 32 34แล้วก็94ค่ะเลขเดียวกันเลยค่ะกับ ชุด6ตัว ตรงกันอยู่หลายตัวเลยค่ะเลข เด็ดชุด12ตัวกับชุด6ตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ฟังเอาเพลินเรื่องเลขเด็ดนะคะเพื่อนๆ เรื่องตัวเลข แล้วเราค่อยมาสรุป กันอีกทีมาเน้นกันอีกทีนะคะว่าจะเน้นเลขอะไรดีงวดนี้ แนวทางงวดวันที่16เมษายน2564ค่ะ เลขเบิ้ลก็ มีแต่เลขสวยๆนะคะ ส่วนเลข4นั่นก็มาหลายตัวเลยค่ะ จะอะไร4ก็ไม่รู้นะคะงวดนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วเราค่อยมาเน้นกันอีกทีตอนสรุปนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไปพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ